สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่าดวงของตัวเองมีดาวอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะวางลิงก์วิธีการผูกดวงชะตาของตัวท่านเองให้เอาไว้นะครับที่ใต้คลิปนี้
หลังสงกรานต์ปีนี้ ก็มาถึงจุดเปลี่ยนดวงชะตาครั้งใหญ่ของคนชาวราศีธนู อันเกิดจากดาวพฤหัสบดีที่จะโคจรย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 19 เมษายน 2566 ในช่วงเวลา 3 ทุ่ม 2 นาที จนถึง 3 ทุ่ม 20 นาที ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีธนู และเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ที่มีความหมายถึงทรัพย์สิน บ้านรถที่ดินของชาวราศีธนูอีกด้วย และเป็นดาวตัวแทนของโอกาสของชีวิต โชคลาภ คนอุปถัมภ์ค้ำชู ผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ ความรู้ ตำรับตำรา และความหมายอื่นๆอีกมาก แม้ช่วงที่ผ่านมาชาวราศีธนูจะมีเรื่องดีๆเข้ามาบ้าง แต่ก็มีเรื่องของภาระของตนเอง ของผู้ใหญ่ ของครอบครัว และความกดดันต่างๆ ให้คิดกังวลอยู่ตลอดด้วยเช่นกัน แต่หลังจากวันที่ 19 เมษายนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินรายได้ หลักทรัพย์ทรัพย์สินต่างๆ จะมีโอกาสที่จะได้บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ มีที่ดินผืนใหม่ จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ส่วนคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว ก็จะมีโอกาสได้ลูก และยังจะมีโอกาสได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆ ทำงานใหม่ๆ มีโอกาสได้โชคได้ลาภ หรือมีโชคจากการเสี่ยงโชคด้วย ดาวพฤหัสบดีที่โคจรมาในรอบนี้ เป็นดาวพฤหัสบดีที่ทรงยศ คือมีตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นราชาโชค จึงมีอำนาจบารมีสามารถดลบันดาลสิ่งดีๆให้กับเจ้าชะตาให้บังเกิดขึ้นได้โดยง่าย ชาวราศีธนูจึงมีโอกาสดีๆ เข้ามาให้ได้คว้าได้จับได้ทำ ผู้ใหญ่จะเมตตาให้การสนับสนุนส่งเสริม หน้าที่การงานจะดีขึ้น ท่านที่ทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจการค้าต่างๆ ก็จะเจริญขึ้น มีหลักทรัพย์สินทรัพย์เป็นของตนเอง หรือใครที่มีอยู่แล้วก็จะมีมากขึ้น จะเป็นที่รู้จักของสังคม และท่านจะสามารถหาเงินกับคนหมู่มากได้ ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติมิตร ครอบครัวหรือตัวท่านเอง ที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอยู่ อาการต่างๆก็จะดีขึ้น จะได้รับการรักษาที่ดี ได้เจอหมอที่ดี ได้พบครูบาอาจารย์ที่ดี ที่เก่ง ท่านจะได้มีที่พึ่งที่ปรึกษาที่ดี ชีวิตจะพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดี มีชีวิตที่มั่นคงขึ้น และสิ่งใดที่ท่านคิดเอาไว้ หรือวางแผนเอาไว้ ก็จะสามารถบังเกิดเป็นจริงขึ้นได้สำเร็จได้แต่ก็มีสิ่งที่ชาวราศีธนูจะต้องระวังเอาไว้บ้างก็คือในช่วงนี้จนถึงเดือนตุลาคมในเรื่องของการติดต่อการตกลงต่างๆการเจรจาต่างๆการทำสัญญาต่างๆจะยังอาจมีปัญหาอยู่บ้างเพราะที่ราศีเมษนี้มีพระราหูมาโคจรสถิตอยู่ก่อนแล้วเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรมาสถิตร่วมด้วย ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาหรือเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายขึ้นได้ ซึ่งดาวพฤหัสบดีและพระราหูทั้งสองดวงนี้ก็ไม่ค่อยถูกกันนักเมื่อมาโคจรอยู่ร่วมกันจึงทำให้ชาวราศีธนูจะต้องระวังในเรื่องของการเกิดกรณีพิพาทเกิดคดีความเกิดปัญหาเกิดความไม่ซื่อตรงในเรื่องของการเงินการทอง ท่านจึงยังต้องบริหารจัดการในเรื่องต่างๆที่ยังเกี่ยวข้องกับเงินทองให้ดียังประมาทหรือวางใจไม่ได้ซะทีเดียวจนกว่าพระราหูจะย้ายออกจากราศีเมษแยกออกจากดาวพฤหัสบดีในช่วงปลายปี ในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ชาวราศีธนูจึงต้องใช้ชีวิตด้วยความมีสติแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีมีแต่เรื่องดีๆบังเกิดขึ้นกับท่านสำหรับท่านที่ต้องการทำบุญเสริมดวงเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านในวันที่ 19 เมษายน 2566 นี้ถ้าท่านสะดวกไปร่วมงานในพิธีไหว้พระพฤหัสบดีตามที่โหราจารย์ท่านต่างๆได้ทำพิธีจัดไหว้การรับส่งดาวหรือจะไปตามวัดวาต่างๆ ที่เขาจัดงานก็ให้ท่านปฏิบัติตัวปฏิบัติตนตามสถานที่แห่งนั้น แต่ถ้าท่านไม่สะดวกที่จะเดินทางในคืนวันที่ 19 เมษายนในช่วงเวลา 3 ทุ่ม 2 นาทีถึง 3 ทุ่ม 20 นาทีเป็นต้นไป ให้ท่านจุดธูป 19 ดอกเพราะดาวพฤหัสบดีมีกำลัง 19 แล้วให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก อันเป็นทิศที่เทพพฤหัสบดีจะเสด็จมาในปีนี้แล้วตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานบอกกล่าวขอพรจากเทพพฤหัสบดีให้ท่านดลบันดาลและประทานพรในสิ่งที่ดีให้กับท่าน และถ้าท่านมีกำลังทรัพย์ก็ให้จัดหาจัดเตรียมเครื่องไหว้บูชาด้วยก็จะเป็นการดี แต่ถ้าท่านไม่สะดวกก็ควรหาโอกาสไปใส่บาตรไปไหว้พระไปทำบุญ แล้วระลึกถึงท่านด้วย เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตัวแทนของพระของฤาษีของครูบาอาจารย์ และยังเป็นตัวแทนของความรู้การศึกษาตำรับตำรา ดังนั้นท่านควรหาโอกาสไปทำบุญให้กับพระให้กับครูบาอาจารย์ไปทำบุญให้กับโรงเรียนร่วมสร้างโรงเรียนร่วมสร้างห้องสมุด ร่วมบริจาคหนังสือร่วมจัดพิมพ์ตำรับตำรา ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนหนังสือสวดมนต์หนังสือที่เสริมสร้างความรู้ในเรื่องต่างๆ ก็จะเป็นการถูกโฉลกกับดาวพฤหัสบดี และถ้าท่านทำบุญด้วยการบริจาคเงินก็ให้ทำตามกำลังของดาวพฤหัสบดี โดยให้ลงท้ายด้วยเลข 19 โดยอาจจะเป็น 19 บาท 119 บาท 1,019 บาท หรือเท่าไหร่ก็ได้โดยให้ลงท้ายด้วยเลข 19 ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้กับท่าน
และในวันนี้ ผมมีเรื่องราวดีๆสำหรับท่านที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทยที่จะแจ้งให้ท่านทราบอยู่2เรื่อง เรื่องแรกก็คือ ผมมีกลุ่มเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์ใน Facebook กลุ่มปิด ที่เมื่อก่อนผมเปิดกลุ่มให้เข้ามาเรียนได้ฟรี ซึ่งก็เปิดมาประมาณ1ปีกว่าแล้วนะครับ ก็มีคนเข้ามาเรียนประมาณ 4,000 กว่าคน แต่ก็ปรากฏว่าคนส่วนมากที่เข้ามาเรียนไม่ค่อยตั้งใจเรียนรู้กัน ทำให้จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมก็เลยตั้งกฎขึ้นมาใหม่ว่า ถ้าใครอยากจะเข้ามาเรียนก็ต้องเสียค่าเข้ากลุ่ม 199 บาท เผื่อว่าเสียตังเรียนกันแล้วจะได้ตั้งใจเรียนกันมากขึ้น แต่เงินจำนวนนี้ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในสิ่งที่ผมสอน เพราะคุณสามารถนำไปใช้ในการดูดวงให้ตนเอง หรือจะนำความรู้นี้ไปทำเป็นอาชีพ เป็นหมอดูทำนายดวงชะตาก็ได้ แค่ดูดวงให้ลูกค้า1คนคุณก็ได้ค่าสมัครเรียนคืนแล้ว แต่ประเด็นหลักๆที่ผมตั้งใจเอาไว้ก็คือ ผมอยากให้คนไทยได้มาเรียนรู้ในศาสตร์นี้กันให้มากๆนะครับ เพราะว่าสามารถนำไปใช้ในการวางแผนดำเนินชีวิตของทุกท่านได้จริงๆ สำหรับท่านที่สนใจที่จะเข้าเรียนก็จะมีวิธีการดังนี้นะครับ ขั้นแรก ให้ท่านโอนเงินไปที่ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 0468131471 ชื่อบัญชี นายฐิติพันธ์ จากนั้นก็ให้ไปแอดเป็นเพื่อนกับผม ใน Facebook ที่มีชื่อว่าลุงโจ๋โหรา แล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินเข้าไปที่กล่องข้อความใน Facebook ของเฟซลุงโจ๋โหรานะครับ จากนั้นผมก็จะเชิญท่านเข้าไปในกลุ่มเรียน แล้วท่านก็สามารถเริ่มเรียนก็ได้เลย และในเรื่องที่2ที่จะแจ้งให้ทราบกันก็คือ ตอนนี้ผมกลับมาเปิดรับทำนายดวงชะตาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็มีค่าครู 900 บาท ใช้ระยะเวลาในการดูไม่เกิน1ชั่วโมง โดยดูผ่านทางช่องทางไลน์ ถ้าท่านใดสนใจก็ให้แอดไลน์ไปที่ JOE 5142 นอกจากนี้แล้วนะครับ ทุกท่านก็ยังสามารถเข้าไปพูดคุยกับผมได้ใน Facebook Page ที่ชื่อว่า ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา ก็จะมีเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ และเรื่องอื่นๆมาโพสต์ให้กับทุกท่านเป็นประจำ สุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความโชคดี มีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกท่านนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก ลุงโจ๋โหราครับผม